สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับรายการ Xgarden นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ยิงรถบัสให้ดูนะครับ ก็ไปเลยกันครับ
ซึ่งไม่รู้ครับว่าจะเห็นไหม โอเคฮะ ตอนนี้ไปกันเลย เอือ นี่ก็อาจจะเห็นกล้องมันแปลกๆไปนะฮะ เพราะว่าเพิ่งโหลดแอปกล้องใหม่ แค่เดี๋ยวเราจะซูมไปตรงแถวๆรถก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันซูมไม่ได้
นี่ครับปืนของผมคร
มันัมืดมามองไม่เห็นว่ะ
บ
เอาหันปืนมาด้านนี้
นี่ครับปืนของผม
ตะเดน
มันคือปืน สิบเอ็ด มอมอ อันดับเล็กนะครับ ก็
ฉบับเล็กไม่ใช่เหรอ
มันเป็นของจริงนะครับ ก็พอสมควรหนักอยู่ ก็ห้าร้อยตันนะครับ ก็
ให้ร้อยตามมึงถือไม่ไหวแล้วเหรอครับพี่
ไปไปยิงกันเลยครับ
เดี๋ยวครับ คุณจะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเคฮะ ยิงเลย
เอาละครับเข้ากระจกไปแล้วครับ
ไม่เจอว่ะ
หนึ่งลูกนะ
โอ้ทำไมมามองยากจังเลย โอ้โห ข้างล่างก็เป็นน้ำนะฮะ กูก็เสียวซะเหลือเกิน มาซูมเข้าไปอะ
เพชรย่าจะถือเยอะอย่าถือเยอะเดี๋ยวมันตกใส่
พี่จับไว้ไป
เอาเข้ามาเข้ามาพอแล้วพอแล้ว
กรี๊ด
โอเค ครับ
มันมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ ก็เป็นปืนอัดลมเฉยๆเนี่ยแหละ
เข้าไปข้างในเฮ้ยเงียบเงียบ
อู้เยอะ
เพราะว่ามันยิงเข้าไปข้างในรูนั่นแหละ
รูโหมันยิงเข้าไปในกระจกเลยฮะ จบคลิปไหม แค่นาทีกว่าๆ
ยัง ยังนิดนึงครับเดี๋ยวผมไปใส่ลูกศูนย์ก่อนครับสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูอีกครับ
ก็มาสำรวจรอบบ้านนะฮะ หน้าบ้านเป็นวัดฮะ รีคัฟเวอร์ช้าๆ ตรงนี้ก็เป็นวัดหมดเลยฮะ ซึ่งก็ ไอ้รถคันนั้นเลยครับที่เรายิงกันอยู่ เดี๋ยวเซลมาทางนี้หน่อย ขี่ฮะ มือปืนเรามาแล้วฮะ เป้ง
เอาไม่ไม่เข้า
ไม่เข้าฮะ ผัดกันหน่อยก็ได้นะฮะ ซึ่งก็อาจจะมองไม่เห็นลูกกระสุนนะฮะ
เดี๋ยวผมไป นี่ครับผมจะ ใส่ลำกล้องปืนใส่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ เอ่อหันหันมาบอกใหม่ฮะ หันบอกใหม่
นี่ครับผมจะใส่ลำกล้องปืนอันนี้เข้าไปข้างในเนี่ย
เขาเป็นปืนของเล่นฮะ ปืนจริงแม่งยิงกระตกแตกไปแล้วครับ อือหือ
โอเคแล้วผมใส่ลำกล้องเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการยิงต่อครับ
จะยิงได้หรือไม่ ไป แม่งไม่ยิงอีกแล้ว
ไม่เข้าครับ
ยิงปลาในนี้ก็ได้นะ
โอ้สงสัยลูกปืนผมไม่ค่อยแรงต้องขยับไปใกล้ๆครับ
แม่งยิง
เกือบเข้าครับ
นะฮะ โอเคฮะ ซูมกลับก่อน คือตอนนี้ไม่รู้ฮะว่าซูมมันจะซูมเข้าไหม จะซูมได้ไหม อุ๊ย ตำกระจกจำตังเต็มเต็มครับ
เกือบ
กระจกบานตรงที่บานที่เดี๋ยวบานข้างล่างขวาสุดครับ
เกือบเข้านะครับ
ขวาล่างครับ
ก็
ก็เมื่อกี้ไม่ได้มองเลยอะ ปลาในบ่อนี้มีหรือไม่ ยังว่ายจุ๋มจำจุ๋มจำกันอยู่นะฮะ โอ้ยโทรศัพท์ <laughs> เอาละฮะ
เฮ้ย
ก็จะจบคลิปเลยไหมฮะ
ขอหนึ่งลูกครับ โอเคครับขอจบรายการไปเท่านี้ครับ
เดี๋ยวสิหันมาจบตรงนี้แสงมันถึงจะมี
เอา ขอจบรายการไปเท่านี้ครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
Goodbye เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ โอ้โห ถ้ามึงแอปเบลมากเลยค่ะ